วันนี้เราจะทำห่อหมกปลากรายนะจ๊ะ นี่หาใบตองไม่ได้แล้ว ห่อหมกปลากรายเป็นสูตรอีสานด้วยจ้ะเขาใส่อันนี้ใบแมงลัก ใส่กับพื้นรองพื้นไปก่อน เฮ็ดคือห่อห่อหมกหมกปลาบ้านเฮานั่นล่ะอันนี้เนื้อปลากรายล้วนๆเลยจ้ะบ่ได้ใส่แป้งบ่ใส่หยังพี่สาวเพิ่นเฮ็ดมาไว้ให้ ก็เลยสิเอามาเฮ็ด หมกปลาเอามาแบบเอามาไว้ถ้าปิ้งปิ้งแบบใส่ใบตองเอานะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็คลี่ๆแหน่เอาผักอีตู่ใส่ นี่ก็สิเป็นหมกปลาบ้านเรา อีสานบ้านเรา นี่ พอเสร็จแล้วเราก็ห่อใบตองล่ะ ห่อใบตองจ้ะ พอเราห่อใบตองเสร็จปุ๊บเราก็สิรัดหัวรัดหาง โดยการเอาไม้จิ้มฟันเนี่ย รัด รัดท้ายรัดหัวรัดหางสิคัดไปจั่งซี้ จ้ะ คัดไว้แนวนี้ บีบมันนิดนึง บีบนิดนึงนิดนึง นี่ก็สิได้แบบนี้จ้ะ เพื่อความสวยงามตัดแหน่จักหน่อยหนึ่ง นี่จ้าก็สิได้ หมกปลา หมกปลากรายจ้ะ แบบลาวๆ ทำกินแบบลาวๆอีกสักหมกหนึ่งเนาะได้จักหมกแล้วนะ จ้านี่นะจ้าเราเฮ็ดหมก ปลาแล้วแล้วก็สิเปิดออกเบิ่งว้าย เป็นตากินแท้น้อ เนี่ยร้อนๆเลย อื้อหือ ว้าว ว้าว สองหมกสองหมกสองหมก สองหมกอันนี้อันนี้ปลาดุกอันนี้ปลาดุกปลาดุกนา กินกับตำบักถั่ว กินกับตำบักถั่วนี่ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็งใหญ่ นี่จ้า ใหญ่อีหลี ใหญ่สามตัว ใหญ่อีหลีจ้า เปิดหมกปลา ปึ๊บ แวบ เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งเด้อจ้า อยากให้ได้กินเด้ หอมหอมหอมอีหลีหอมใบตอง เนี่ยใบตองหมกหมกหมกใบตองโอ้จ้าเซิ้นแซ่บเด้อบาดนี้เซิ้นแซ่บเด้อ โอเค เสร็จจ้ะ มา